สวัสดีนะครับนักเรียนครับวันนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมหกนะครับ รหัสวิชาข้อ สองสามสองศูนย์สอง นะครับของม สาม นะครับอ่ะ วันนี้นะครับเราก็ เรียน เกี่ยวกับเนื้อหาของการแยกตัวประกอบพหุนามนะครับที่เป็นผลบวกและผลต่าง ของกำลังหกด้วยกันนะครับ อ่ะ ก่อนจะไปเรียนนะครับก็อันดับแรกนะครับก็ มาทบทวนกันก่อน นะครับทบทวนความรู้เบื้องต้นนะครับนักเรียนหลายคนก็ หยุดไปนานนะครับก็อาจจะแบบว่าลืมเนื้อหาไปได้นะครับอ่ะก็อันแรกนะครับผลบวกกำลังสามนั่นเองนะครับนักเรียนน่าจะเคยคุ้นตามมาบ้างแล้ว อ่ะ a กำลังสามนะครับบวกกับ b กำลังสามนะครับเราก็จะแยกมาเป็น a บวก b นะครับ แล้วก็วงเล็บใหญ่ก็เป็น a กำลังสองลบ ab บวก b กำลังสองนั่นเองนะครับ อ่ะอีกสูตรหนึ่งผลต่างกำลังสามนะครับ ก็จะเป็น a กำลังสามเนี่ยถ้า เพื่อเป็นผลต่างก็จะเป็นเครื่องหมายลบนะครับ แล้วก็ b กำลังสาม อ่ะเราก็จะแยกมาเป็น a ลบ b นะครับ แล้วก็คูณด้วย a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสองนะครับซึ่งสองอันนี้ต่างกันตรงเครื่องหมายตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นผลบวกนะครับข้างบนนะครับถ้าเป็นผลบวกวงเล็บข้างหน้าเนี่ยวงเล็บเล็กตรงนี้จะเป็นบวกข้างในจะเป็นลบนะครับ แต่ถ้าเป็นผลต่างนะครับ วงเล็บข้างหน้าจะเป็นลบ ข้างในตรงนี้จะเป็นบวกนะครับสลับกันนิดนึงนะครับอ่ะต่อไปผลต่างกำลังสองนะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับที่จะต้องมาใช้ในวันนี้นะครับผลต่างกำลังสองก็สูตร a กำลังสองลบ b กำลังสองนั่นเองนะครับก็จะได้เป็น a บวก b คูณกับ a ลบ b นะครับอันนี้ง่ายๆสบายๆเนาะ อ่ะและอีกสมบัตินะครับสมบัติหนึ่งของเลขยกกำลังนะครับข้อหนึ่งก็คือ a ยกกำลัง n b ยกกำลัง n นะครับก็คือถ้ามีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเดียวกันเนี่ย เราสามารถรวบเลยครับเอาเลขฐานเนี่ย มาเขียนมาคูณกันได้เลยนะครับแล้วก็เลขชี้กำลังก็เป็นตัว n เหมือนเดิม นะครับ อ่ะสมบัติที่สองที่ต้องใช้นะครับวันนี้ก็คือ a ยกกำลัง m แล้วก็ยกกำลัง n อีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเลขยกกำลังซ้อนแบบนี้นะครับเราสามารถเอาเลขชี้กำลังที่มาซ้อนกันอยู่เนี่ยนะครับ m กับ n เนี่ยเอาเอามาคูณกันได้เลยนะครับ ก็จะกลายเป็น a ยกกำลัง m คูณ n นั่นเอง นะครับโอเคทบทวนเสร็จแล้วอ่ะต่อไป ไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับการแยกตัวประกอบพหุนามที่เป็นผลบวกและผลต่างกำลังหกนะครับอ่ะ คำสั่งนะครับจงแยกตัวประกอบของพหุนามต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง x ยกกำลังหกบวกห้ายกกำลังหก อ่านะครับ ทำอย่างไรนะครับ ไปเริ่มกันเลยเนาะอ่ะ วิธีทำนะครับ ถ้าเจอกำลังหกแบบนี้ ให้เรา ถ้าเป็นผลผลผลบวกนะครับ ให้เราเปลี่ยนจากกำลังหกเนี่ยให้เป็นกำลังสามให้ได้นะครับ ทำอย่างไรก็คือใช้สมบัติเมื่อสักครู่นะครับ ข้อสุดท้ายเลยนะครับ สมบัติข้อสุดท้าย อ่ะก็จะกลายเป็น x กำลัง เนื่องจากเป็นกำลังหกนะครับกำลังหกเนี่ยมันจะมีสองคูณกับสามใช่ไหม เราก็เปลี่ยนเป็น x กำลังสองแล้วก็ ยกกำลังอีกทีหนึ่งเป็นกำลังสามแบบนี้นะครับ อ่ะแล้วก็เชื่อมด้วยเครื่องหมายบวก ต่อไปห้ากำลังหกก็ทำเหมือนกันนะครับก็เป็นห้ากำลังสอง แล้วก็ยกกำลังสามอีกทีหนึ่ง นะครับอ่ะ ถัดไปทำอย่างไร เนื่องจากมันเป็นกำลังสามทั้งคู่แล้วใช่ไหม อ่ะ ไอตัวที่อยู่ในวงเล็บข้างหน้านะครับ ก็คือ a นะ วงเล็บข้างหลังเนี่ยคือ b นะครับ มันก็จะเหมือนสูตร a กำลังสามบวกด้วย b กำลังสามนั่นเองนะครับก็คือสูตรผล บวกกำลังสามนะครับอ่ะ มันก็จะแบ่งเป็นสองวงเล็บใช่ไหม วงเล็บ เล็กก็คือ x กำลังสองก็คือ a กำลัง a นะครับบวก b b ตรงนี้ก็คือห้ากำลังสองก็เขียนลงไปห้ากำลังสอง อ่ะ จากนั้น วงเล็บเล็กเสร็จแล้วต่อไปวงเล็บ ใหญ่นะครับ ก็จะเป็น a กำลังสองนะครับซึ่ง a ของเราข้อนี้ก็คือ x กำลังสองใช่ไหม แล้วก็ยกกำลังสองอีกทีหนึ่งนะครับเพราะตามสูตรมันคือ a กำลังสองเนาะ a ของเราคือ x กำลังสองนะครับ อ่ะต่อไประวังนะครับตรงนี้เราจะเชื่อมด้วยลบนะครับ แล้วก็เป็นลบ a คูณ b ใช่ไหม a ของเราคือ x กำลังสอง b ของเราคือ ห้ากำลังสอง นะครับก็ได้ละ a คูณ b ต่อไปก็บวกด้วย b กำลังสอง b ของเราคือห้ากำลังสองนะครับ ยกกำลัง สองโอเค นะครับ จากนั้นก็แค่คำนวณอย่างเดียวครับคำนวณออกมานะครับ อ่ะตามนี้เลยครับ x กำลังสองนะครับ x กำลังสองบวกด้วย ห้ากำลังสองคือเท่าไหร่ยี่สิบห้าเขียนไป นะครับต่อไป นี่เจอเรียกยกกำลังซ้อนนะครับ x กำลังสองแล้วก็ยกกำลังสองอีกทีหนึ่งก็คือ x ยกกำลังสี่นะครับอ่ะต่อไป ตรงนี้นะครับ x กำลังสองคูณกับห้ายกกำลังสอง ห้ายกกำลังสองเนี่ยคือยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณ x กำลังสองก็ได้เป็นยี่สิบห้า x กำลังสองนะครับ อ่ะจากนั้นบวกด้วยห้ากำลังสองคือยี่สิบห้า ยี่สิบห้ายกกำลังสองอีกทีหนึ่งก็คือหกร้อย ยี่สิบห้า นะครับ อ่ะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยพจน์นี้นะครับเราสามารถแยก ก็คือใช้วิธีการบวกเพิ่ม แล้วก็ลบออกนั่นเองเนาะ ก็จากคาบที่แล้วแต่ว่าวันนี้เราขอครูขอจบ แค่แค่นี้นะครับ ก็ใครถ้าทำต่อก็ไปทบทวนครั้งที่แล้วนะครับที่สอนในคาบไปนะครับ อ่ะต่อไป ตัวอย่างที่สองนะครับ แปด เอ็กซ์ กำลังหกบวก หกสิบสี่อ่ะข้อนี้นะครับ ดูตัวอย่างนะครับจากข้อที่แล้วเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเป็นกำลังสามใช่ไหม นะครับเหมือนกันครับ เราก็ทำให้เป็นกำลังสาม อ่ะ ก็แปดคืออะไรยกกำลังสามครับ แปดคือสองใช่ไหมยกกำลังสาม x กำลังหกก็ทำเหมือนเมื่อกี้นะครับ x กำลังสองแล้วก็ยกกำลังสามใช่ไหม แล้วก็บวกด้วยหกสิบสี่เนี่ยหกสิบสี่คืออะไรยกกำลังสาม หกสิบสี่คือสี่นะครับยกกำลังสามอ่ะเดี๋ยวจัดรูปตรงนี้นิดนึงนะครับ ข้างหน้าเนื่องจากมันเป็นกำลังสามทั้งคู่เราสามารถเอาเลขฐานเนี่ยมาเขียนในรูปการคูณกันได้เลยก็เป็นสองคูณกับ x กำลังสองแล้วก็ ยกกำลังสามนะครับ บวกด้วยสี่ยกกำลังสามข้างหลังไม่มีอะไรเนาะ อ่ะจากนั้น มันก็จะเราจะเห็นว่ามันเป็นกำลังสามทั้งคู่แล้วนะครับ โดยที่วงเล็บตรงนี้คือ a นะครับ เลขฐานตรงนี้เลขสี่เนี่ยคือ b นะครับ อ่ะ อ่ะตรงนี้นะครับ เราก็เข้าสูตรเหมือนเดิมครับผลบวกกำลังสามโดยที่ a ของเราตรงนี้คือ สอง เอ็กซ์ กำลังสองนะครับอ่ะ วงเล็บเล็กนะครับ เป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสองใช่ไหมบวกด้วย b b ของข้อนี้ก็คือสี่นะครับ วงเล็บใหญ่นะครับ a คือ สอง เอ็กซ์ อ่ะ สอง เอ็กซ์ กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ ลบด้วย a คูณ b a คือ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง b คือสี่นะครับ แล้วก็ตามด้วย b กำลังสองก็คือสี่กำลังสองบวกด้วย สี่กำลังสอง นะครับอ่ะแล้วก็จากนั้นก็แค่คำนวณออกมาครับก็จะเสร็จสิ้นละ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวกสี่ อ่ะตรงนี้นะครับนิดนึง ตรงนี้เราต้องเอาสองข้างในวงเล็บนะครับยกกำลังสองนะครับก็กลายเป็น สี่อ่ะ x กำลังสองแล้วยกกำลังสองอีกทีหนึ่งก็เลขชี้กำลังคูณกันก็เป็น x กำลังสี่นะครับ ลบ อ่ะตรงนี้ สอง เอ็กซ์ กำลังสองคูณสี่นะครับก็คือเอาสองคูณกับสี่ก็กลายเป็น แปด เอ็กซ์ กำลังสองนะครับแล้วตัวสุดท้ายสี่กำลังสองก็คือ สิบหกนั่นเองนะครับ อ่ะ แล้วก็จริงๆตรงนี้ ย้ำอีกทีนะครับว่าแยกตัวประกอบต่อได้นะครับโดยการ บวกเข้าลบออกจัดนะครับให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์แล้วก็ แยกออกมาอีกทีหนึ่งนะครับแต่วันนี้เราจบเพียงแค่นี้นะครับของข้อนี้นะครับอ่ะ ต่อไป ข้อที่สามนะครับ อ่ะ เนื่องจากสองข้อที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเป็น ผลบวกกำลังหกหมดเลยนะครับทั้งสองข้อที่ผ่านมาข้อนี้นะครับ ผลต่างกำลังหกนะครับ ทำได้สองวิธีนะครับ สองวิธีนะครับ ก็คือหนึ่ง จัด ให้เป็น ผลต่าง กำลัง สองก่อนนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งจัดเป็น ผลต่าง กำลัง สามก่อน นะครับก็ได้นะครับยังไงก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาวิธีนี้นะครับเนื่องจากลองทำดูแล้ว มัน สั้นกว่าเยอะเลยนะครับก็ ด้วยความรวดรวบรัดเนาะอ่ะนะครับมาเริ่มวิธีทำได้เลยนะครับ อุ้ย x กำลังหก y กำลังหกนะครับอ่ะ ข้อนี้เราจะจัดเป็นกำลังสองก่อนนะครับเนื่องจากหกเนี่ยมันคือสามคูณสองใช่ไหมครับ แล้วก็จัดเป็น x กำลังสาม ยกกำลังสองนี้นะครับสาม สองเป็นหกใช่ไหม ลบด้วย y กำลังสามแล้วก็ยกกำลังสองอีกทีหนึ่ง นะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็จะเห็นว่ามันอยู่ในสูตร กำลังสองนะครับเป็นซึ่งเป็นผลต่างกำลังสองนะครับ อันนี้คือ a อันนี้คือ b นะครับ อ่ะง่ายๆเลยนะครับก็ เนื่องจากผลต่างกำลังสองของเราเนี่ยมันคือ มันจะเปลี่ยนเป็น a บวก b คูณกับ a ลบ b ใช่ไหม เราก็สับเลยครับ x กำลังสามบวก b คือ y กำลังสาม แล้วก็คูณด้วย x กำลังสามลบ y กำลัง สามนะครับ a บวก b คูณกับ a ลบ b นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ เนื่องจากเรามาเจอกำลังสามอีกแล้วนะครับ เจอกำลังสามอีกแล้วเรามีสูตรผลบวกกำลังสามกับผลต่างกำลังสามอยู่ใช่ไหมเราจะเห็นว่าทั้งสองเนี่ยเป็นผลบวกและผลต่างเลย นะครับเราก็ จัดรูปเลยนะครับ ก็เข้าสูตรเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือ a b นะครับ a คือ x นะครับ b คือ y เราก็จัดเลยอันแรกก่อนนะครับของอันนี้ก่อนนะ x บวก y x กำลังสอง ลบ อ่า x y นะครับอุ้ย x y แล้วก็ตามด้วย บวก y กำลังสองอ่า อันนี้วงเล็บแรกเสร็จแล้ว ต่อไปวงเล็บที่สองนะครับ วงเล็บนี้นะ ผลต่างกำลังสาม x ลบ y นะครับ x กำลังสองบวก x y แล้วก็บวก y กำลังสองนี่นะครับ ตามสูตรเลยนะครับ ทีนี้ก็แค่ จัดรูปใหม่ให้สวยงามนะครับเอาดีกรีที่ต่ำกว่าขึ้นก่อนนะครับ อ่ะครูก็อย่างนี้เลยนะ x บวก y แล้วก็วงเล็บ x ลบ y แล้วก็ตามด้วย x กำลังสองลบ x y บวก y กำลังสอง x กำลังสองบวก x y บวก y กำลังสองอ่ะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่สี่ จงแยกตัวประกอบพหุนามต่อไปนี้ครับ สั่งเดิมนะครับ อ่ะ ข้อสี่ของเรา เป็นผลต่างกำลังหกนะครับ อย่าลืมว่าใช้ได้สองวิธีนะครับ วิธี ทำเป็นกำลังสองก่อนแล้วก็ทำเป็นกำลังสามก่อน แต่ในที่นี้นะครับเราจะทำเป็น กำลังสองก่อนนะครับอ่ะ ทำเป็นกำลังสองก่อนนะครับ ก็วงเล็บหน้าเอ้ย x กำลังหกแล้วก็เปลี่ยนเป็น x กำลังสามยกกำลัง สองอ่ะ ลบด้วยทีนี้หกสิบสี่นะครับหกสิบสี่คืออะไรคือแปดกำลังสองใช่ไหม y กำลังหกเราก็เปลี่ยนเป็น อ่า y กำลัง สามแล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับเดี๋ยวจัดลบจัด พจน์หลังใหม่นะครับ ข้างหน้าเหมือนเดิมก่อนนะ ลบด้วยเนื่องจากนี้แปดนะครับคูณกับนี่เราเขียนเลยแปด y กำลังสาม ทั้งหมดกำลังสอง ได้แบบนี้ออกมาแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองนะครับผลต่างกำลังสองนะครับ อ่ะเราก็ เขียนเลยครับเป็น x กำลังสาม บวก แปด y กำลังสาม นี่นะ a บวก b นะครับ คูณกับ a ลบ b x กำลังสาม ลบ แปด y กำลัง สาม นะครับ อ่ะทีนี้เราจะต้องจัดให้เป็นกำลังสามอยู่นะครับ ก็แปดแล้วก็จัดเป็นกำลังสามนะแปดคือสองยกกำลังสามใช่ไหม ขออนุญาตรวบรัดเลยนะครับเป็น สอง y ทั้งหมดกำลังสาม x กำลังสามลบ สอง y ทั้งหมดกำลังสาม อ่ะนะครับทีนี้ ก็จะได้ละผลบวกกำลังสามกับผลต่างกำลังสามผลบวกของเรา นะครับ อ่ะก็กลายเป็น x บวก สอง y นะครับอันนี้ผลบวกก่อนนะ ก็วงเล็บข้างหลัง ก็จะเป็น x กำลัง สองนะครับลบด้วย a คูณ b a คือ x b คือ สอง y x คูณกับ สอง y บวก b กำลังสองก็คือ สอง y ทั้งหมดกำลังสองนะครับ อ่ะอันแรกได้แล้วอันแรกนะครับได้แล้วต่อไปอันที่สองนะครับผลต่างกำลังสาม x ลบ สอง y ต่างกันที่เครื่องหมายนะครับ x กำลังสองบวก x สอง y บวกแล้วก็เป็น สอง y ทั้งหมดกำลังสอง วงเล็บปิดนะครับอ่ะทีนี้ก็คำนวณออกมานะครับ x บวก สอง y x กำลังสองนะครับต่อไปลบ x คูณกับ สอง y ก็ได้ลบ สอง x y อ่ะ y กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสอง สองกำลังสองเป็น สี่ y กำลังสองนะครับ วงเล็บปิด แล้วก็อีกวงเล็บหนึ่งนะครับ x ลบ สอง y วงเล็บใหญ่นะครับ x กำลังสอง บวก สอง x y แล้วก็บวก สี่ y ทั้งหมด สี่ y กำลังสองนะครับแล้วก็วงเล็บปิด อ่ะ จัดใหม่ให้สวยงามนะครับ เอาโพสที่ดีกรีต่ำกว่าเขียนไว้ก่อนนะครับ x ลบ สอง y แล้วก็ x กำลังสองลบ สอง x y บวก สี่ y กำลังสอง อ่ะแล้วก็วงเล็บ อ่ะแล้วก็วงเล็บสุดท้ายนะครับ x กำลังสองบวก สอง x y บวก สี่ y กำลังสองอ่ะ เท่านี้นะครับเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับอ่ะยังไงก็ใครฟังไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ แล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดกันเลยนะครับมีทั้งหมดสี่ข้อนะครับวันนี้
ไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันช่างถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้